MST 30เพียวจิรวัฒน์ก่อการลวดครับ ผมมาในชุดยี่เป็งครับ ซึ่งชุดยี่เป็งนี้เป็นประเพณีของชาวล้านนาซึ่งมีมาช้านาน คำว่ายี่แปลว่าสองคำว่าเป็งแปลว่าเพ็ญ ซึ่งตรงกับเดือนที่2ของชาวล้านนาและเป็นตรงกับเดือนที่11ของชาวไทย เทศกาลยี่เป็ง เป็นเอกลักษณ์ของชาวล้านนาครับมีความสง่างดงาม และเป็นวัฒนธรรมของไทยที่สามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติให้เข้ามาเที่ยว ชมความงดงามของประเทศไทยครับและกระตุ้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้อย่างดีครับ ชาวล้านนานับร้อยนับพันจะจุดโคม เพื่อ ถวาย พุทธบูชาและนำความโชคดีเข้ามาครับเช่นตัวผมครับ ที่จะนำแสงสว่างเหมือนโคมที่ผมถือนำแสงสว่างมาให้ตัวเองและกองซุปป้าให้เป็นที่รู้จัก มากยิ่งขึ้นขอบคุณครับ
โอเค และนี่คือ เพียว MST 30
ว้าวคุณแม่เอกว่ายังไงดีคะ
มาแม่สิ
แล้วเหรอ
มา <laughs> ไม่ใช่แล้วเมื่อกี้ อันนี้เป็นสั่งทองหรือเปล่า ไม่ใช่มาในยี่เปง
ยี่เป็งค่ะ
อ่ะโอเค หยิบซองแล้วส่งมาให้พี่ได้เลยครับ
ทางนี้เลย
ถนัดไหม โอเค
เดียวถามว่ามีโอกาสเดียวเหรอคะถูกต้องค่ะ
ใช่ครับเพราะเพื่อนเลือกให้เราหมดแล้วนะฮะ และคำถามที่เพียวได้ก็คือ สิ่งหนึ่งที่คุณอยากจะสอนให้กับเด็กผู้หญิง หรือเด็กผู้ชายไทยยุคใหม่ในปัจจุบัน ได้ตระหนักรู้คือเรื่องอะไรครับ
การรักตัวเองครับเพราะเด็กยุคใหม่ การเสพติดสังคมสื่อ หรือว่า สังคมเพื่อนยาเสพติด เราไม่สามารถบังคับใครได้เลยว่า เราอย่าตามคนนี้นะเราอย่าเป็นแบบนี้นะ ทุกคน มีพ่อแม่แบบ รักลูกมาก เป็นห่วงลูกมากแต่ผมอยากให้ ถ้าผมมีน้อง ผมอยากสอนน้องผมว่า เลือกคบเพื่อนได้ แต่เราต้องตระหนักถึงว่าคบไปทางไหนที่มันดีกับตัวเราขอบคุณครับ
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ
โอเค ขอบคุณมากเลยนะครับ ต่อไปนะครับเป็น คุณน้อยนะครับ
ได้เลยค่ะขอเชิญคุณน้อยค่ะ
คุณน้อยเรียนเชิญครับผม
เออ เป็นคนมาจากทางใต้หรือเปล่าคะ
ใช่ครับผม
แล้วแรงบันดาลใจที่มาแต่งเป็นล้านนานี้เพราะอะไรคะ
เพราะผมอยากเรียนรู้วัฒนธรรมทางภาคเหนือเพราะผมเองก็ไม่เคยสัมผัสแต่ผมชื่นชอบ ในการ ลอยโคมไฟเนี่ยครับ เพราะว่า โคมไฟนี้มันไม่สามารถหาดูได้ตามจังหวัดทั่วไปถ้าแบบไม่ขึ้นชื่อหรือว่า มันไม่ถูกต้องเพราะมันเป็น มลพิษข้อดีข้อเสียคือมลพิษแต่ข้อดีคือสามารถทำเงิน ให้ประเทศไทยดึงดูดชาวต่างชาติเข้ามาเที่ยวได้ครับ
แต่ตอนนี้เขา บางครั้งบางปีเขาก็มีการห้ามลอยโคมถูกต้องไหมคะแต่ตอนนี้เขาไม่มีเลยใช่ไหมคะยอมให้
ครับผม ตอนนี้เหรอครับ
ลอยได้ค่ะ
ตอนนี้เป็นที่เชียงใหม่ครับถ้าเป็นที่จังหวัดผมเองก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ
แต่ยังไงก็ควบคุมได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
ค่ะ
อยู่ในขอบเขตของเขาครับบริเวณ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่ะคุณน้อยขอบคุณ
ครับ
โอเคครับผม
เพียวด้วยนะคะปิดจบได้สวยงามมากเลยค่ะ
โอเคครับขอเชิญเพียพักผ่อนด้านล่างได้เลยนะครับ
เอาละค่ะทุกท่านค่ะเราได้